หมอช้างเปิดดวง สิบสอง ราศี เดือนเมษายน พบราศีเตรียมรับทรัพย์ ดวงโชคลาภมีเซอร์ไพรส์ หมอช้างทศพรศรีตุลา นักพยากรณ์ชื่อดัง โพสต์คลิปเผยคำทำนาย ดวงเดือนเมษายน ผ่านช่องทาง YouTube ดวงรายเดือนกับหมอช้าง อี พี ที่ ห้าสิบหก ราศีถึงเวลาดวงขาขึ้น ชะตาพลิกฟื้น โดยพบว่าทั้ง สิบสอง ราศีมีดวงที่โดดเด่นในเรื่องที่แตกต่างกันไป และมีเรื่องที่ต้องระวัง เริ่มต้นที่ราศีเมษ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคม ดวงตัวช่วยดี ชีพจรลงเท้า หลังสงกรานต์จะมีดวงที่ตัวช่วยดี โดยเฉพาะในเรื่องงาน อุปสรรค ความเครียด จะมีดวงที่ดีขึ้น ผู้ใหญ่ช่วยเหลือ ลูกค้าเอ็นดู เรื่องที่ต้องเตือน มีรายจ่ายหลายอย่าง รายจ่ายค่อนข้างเยอะ ความรัก คนมีคู่ ความสัมพันธ์อาจสะดุด แก้เคล็ดด้วยการเดินทางไกลด้วยกัน ลดความแรงของดวงดาว ราศีพฤษภ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึง สิบสี่ มิถุนายน ดวงเตรียมพบกับสิ่งใหม่ในการทำงาน ดาวปรับเปลี่ยนหลายอย่าง ส่งผลดีต่อราศีในเรื่องของการทำงาน มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย แต่เป็นไปในทางที่ดี โดยจะเริ่มส่งผลในเดือนพฤษภาคม เตือนเรื่องการทำงาน ให้อยู่เบื้องหลังไปก่อน อย่าเพิ่งออกหน้ามาก คุยกับผู้ใหญ่ต้องใจเย็นๆมีสติ เตือนเรื่องการเจ็บป่วยของคนในบ้าน มีเรื่องปวดหัวเรื่องบ้าน แต่เป็นราศีที่มีโชคลาภโดดเด่นในเดือนเมษายน ราศีเมถุน ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบหก กรกฎาคม ดวงการเงินปัง แต่งานหนัก โชคลาภมาแรงจัดเต็ม มีโอกาสได้เงินก้อน แต่งานค่อนข้างเหนื่อย แต่เป็นเหนื่อยที่ต้องส่งผลดี เตือนเรื่องความรัก คนโสดระวัง อาจจะเจอคนมีเจ้าของ ราศีกรกฎ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ถึง สิบหก สิงหาคม ดวงปลดล็อก ยกระดับความรวย ดวงการเงินมีพลัง มีข่าวดีเรื่องการเงินหลังสงกรานต์ โชคลาภมีเข้ามาให้ลุ้น การงานมีตัวช่วยที่ดีเข้ามา เตือนเรื่องความรัก อย่าใช้อารมณ์มากเกินไป เรื่องเล็กอาจเป็นเรื่องใหญ่ได้ ราศีสิงห์ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึง สิบหก กันยายน ดวงปังมีชื่อเสียง ดวงดาวมีพลังมาก โดยเฉพาะช่วงหลังสงกรานต์ โดดเด่นในเรื่องของการมีชื่อเสียงในการทำงาน มีโอกาสของความก้าวหน้า เตือนเรื่องการเงิน มีเรื่องเสียเงินเยอะ ระวังเรื่องของคดีความ การฟ้องร้อง ระวังเรื่องสุขภาพ และอุบัติเหตุ ราศีกัน ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึง สิบเจ็ด ตุลาคม ดวงเตรียมรับทรัพย์ ดวงการเงินมหาอุด ในเดือนนี้ ดวงการเงินแข็งแรงมาก มีพลังส่องสว่างมาก ในรอบปี เตรียมรับทรัพย์ก้อนโต แต่ย้ำว่าไม่ใช่เรื่องของโชคลาภ แต่เป็นเรื่องของรายได้ การหาเงิน การติดต่อซื้อขาย เรื่องรายจ่ายมีเข้ามาบ้าง ต้องวางแผนให้สมดุล การงานไม่ค่อยมีเวลาเป็นของตัวเอง ราศีตุล ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบแปด ตุลาคม ถึง สิบหก พฤศจิกายน ดวงนาทีทอง โอกาสดีเรื่องความรัก คนโสด จังหวะดี เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ คนมีคู่ จะมีการตัดสินใจ การเปลี่ยนแปลง หลังเมษายน จะส่งผลดีต่อตัวคุณแน่นอน การเงิน โชคลาภ มีลุ้น การได้อะไรมาอย่างฟลุกๆ การงาน การเซ็นสัญญา จะได้รับคำตอบที่ดี มีการช่วยเหลือที่ดีจากผู้ใหญ่ ราศีพิจิก ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม ดวงความรักสุดฉ่ำ คนโสดมีเสน่ห์ เป็นที่หมายปอง การงานมีอุปสรรค ศัตรูเข้ามาเยอะ ต้องใจเย็นระมัดระวัง ในเรื่องของความขัดแย้ง การเงิน งดอะไรที่มีความเสี่ยง การลงทุนต่างๆ ต้องงดไว้ก่อน ราศีธนู ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสี่ มกราคม ดวงโชคลาภเสือไพมีความโดดเด่น ได้เงิน ถูกรางวัล ได้อะไรอย่างไม่คาดหวัง มีรายได้ที่ดีเข้ามาในเดือนนี้ การงาน มีการขยับขยาย หลังสงกรานต์ มีโอกาสได้ลงทุน มีตัวช่วยที่ดีเข้ามา ความรัก คนมีครอบครัว อาจมีข่าวดี ราศีมังกร ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ ดวงก้าวสู่ความมั่งคั่ง การเงินโดดเด่น มีรายได้เข้ามาหลายทาง ดวงโชคลาภ มีโอกาสได้อะไรมาอย่างฟลุกๆ ความรักอาจมีการเปลี่ยนสถานะ จากเพื่อนไปเป็นแฟน มีความสัมพันธ์ที่ดี การงานมีการเจรจา มีโอกาสปิดการขายได้ดี ราศีกุม ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสี่ มีนาคม ดวงการเงินดี แต่เหนื่อยมาก มีโอกาสหาเงินหลายทาง การเงินเข้ามาอย่างรอบทิศ มีความมั่งคั่ง การงานเหนื่อยมาก อาจมีความขัดแย้งเกิดขึ้น ต้องระวังการพูดให้มากเป็นพิเศษ ราศีมีน ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาคม ถึง สิบสาม เมษายน ดวงเสน่ห์ล้น ความรักหวานชื่น ดวงดาวความรักมีพลัง โดยเฉพาะคนโสด มีโอกาสเจอคนที่ใช่ คนมีคู่ ปัญหาความสัมพันธ์คลี่คลาย เรื่องงานจะเหนื่อยมาก ระวังเรื่องการตัดสินใจ การเซ็นสัญญา การเงินมีโชคเข้ามา แต่ก็มีรายจ่ายค่อนข้างเยอะ การทำนายทายทัก เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง